สวัสดีครับ พบกับช่อง ChangFamily นะครับ วันนี้เรามาดูน้องต้นหนาวอีกวัน จะมาดูแลอย่างใกล้ชิดครับ ช่วงนี้น้องต้นหนาวกำลังขายังไม่มีครับ ยืนยังไม่แข็งแรงเลยน่ะนอนแล้วนอนแล้ว นอนแล้วนะ นอนพิงขาแม่สบายใจเฉิบเลย นอนเลยลูกนอนเลยแม่นี่แม่มีนาอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นนั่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 น จะไปดิ้นทำไมเนี่ย ให้ลูกนอนก่อน นอนเลยลูกนอนเลย นอนเด้อ นอนเลยครับ เอ้าเอ้าเอ้าต้นหนาวเอ้า เอ้าต้นหนาวเออ น้องต้นหนาวสุดหล่อ น้องต้นหนาวสุดหล่อ ยืนหลับแล้วยืนหลับแล้ว แม่ก็โยกสายโยก แม่สายโยกลูกสายหลับ <laughs> กินนมเก่งแล้วครับ น้องต้นหนาวกินนมเก่งแล้วเนี่ย จะโตแล้วจะโตแล้ว หนูจะโตแล้วครับ หนูจะโตแล้วครับ หนูจะโตแล้วเนี่ย หนูจะโตแล้วนะครับ <laughs> อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว จะโยกไปไหนเนาะคุณแม่ก็ไม่รู้จะโยกไปไหนคุณแม่เนี่ย คุณแม่นี่ก็สุดๆเหมือนกันแหละ แม่นานาเนี่ย เขาจะ เลี้ยงลูกดีครับ เพราะว่าน้องนานาเคยมีลูกแล้วตัวหนึ่งพี่สิงหาครับ เขาจะ ดูแลลูกเขาทั้งคืนนะครับทั้งวันนะปัดอย่างนี้แหละลูกจะนอนอยู่ใต้งวงครับ จะดูแลดีมากเลย ปัดแมลงวันเนี่ยไม่ได้ไต่อะไรไม่ได้ตอมนะ สุดยอด ไม่ธรรมดาครับ สอง 2 2 6 โอ้โห โอ้โห นอนพักผ่อนด้วยลูก นอนพักผ่อนก่อน พอนอนอิ่มแล้วก็ค่อยลุกกินนม กินนมแม่ แม่นานๆ ลูก นมเยอะเลย เฮ้ย บ่ได้ บ่ได้ หาม สิเอาเสาใดใส่ เสานั้นบ่ได้แล้ว บ่ได้ บ่ได้ มันยังอีกต้นหนึ่งบ่แม่นบ่ เออ อีกต้นหนึ่งล่ะ อันนี้ช่างหำกำลังทำคอกครับ ทำคอกให้น้องต้นหนาว เพราะว่ากลัว ถ้าน้องจูเนียร์ลงมากลัวชนน้อง จะให้น้องต้นหนาวแข็งแรงก่อน ถ้าน้องต้นหนาวแข็งแรงปุ๊บ เราก็จะเอาคอก เราจะเอารั้วออกเลย แล้วก็จะให้น้องต้นหนาวกับน้องจูเนียร์เขาเล่นกัน วิ่งเล่นกันครับ วิ่งเล่นกอดกันเลยใช่ไหม ดู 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 เฮ้ย ท่านอนทำไมน่ารักจังเลยเนี่ย โอ้ย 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 ท่านอนทำไมน่ารักจังเลยเนี่ย ฮะ อุ๊ย ท่านอนน่ารักจังเลยเนี่ย <laughs> โอ้โหย ท่านอนจุบุจิบิจังเลยเนี่ย อ่ะ เฮ้ย อะไรจะน่ารักขนาดเนี้ย โอ้ย ดู ดูนะครับ ดู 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 ดูท่านอน ดูนะ ดูท่านอนสุดหล่อ น้องต้นหนาว <laughs> หลับหรือเปล่าเนี่ย มีกรนไหม มีกรนหรือเปล่าเนี่ย มีกรนหรือเปล่าครับ ให้ลูกพี่ <laughs> เอ้า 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 ครับผม นอนเลยลูก นอนเลย นอนนานๆ เน้อ ครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง ChangFamily น้องจูเนียร์ด้วยนะครับ น้องต้นหนาวด้วย สวัสดีครับ บ๊ายบาย